สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมตามฉัตรชัยพัฒนาเซฟตี้จากโรงพยาบาล World Medical Center ครับ
ลุงประกายลุงวันนี้พยาบาลจากโรงพยาบาล World Medical Center เช่นกันค่ะ
นะครับ วันนี้เรามาพบกับรายการรู้ก่อนรอดก่อนนะครับ ทาง
สถานี ยู อาร์ Channel ร่วมกับ New Rescue ที วี ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณชัดชัย
นะครับ อยู่ที่โครงการนคราชนครนะครับ จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงของ ด้านหลังของเรานะครับ เป็นนคราชนครเหมือนกัน แต่อยู่ที่ฝั่งลาวนู่นเลย
ใช่ค่ะ นคราชมีสองฝั่งค่ะคุณผู้ชม
นะครับ วันนี้เรามา ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับคุณลุง
วันนี้นะคะเรามาเรียนค่ะเกี่ยวกับโครงการ Disaster and Incident Report Management ค่ะ
อืมแล้ว เทรนเนอร์ของเราวันนี้ได้ข่าวว่าเป็นชาวต่างชาติ
ใช่ค่ะ คืออาจารย์ฮาฟิฟจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ
โอเค
วันนี้ อันที่เรามาเรียนเนี่ยเกี่ยวกับอะไรบ้างคะคุณชัดชัย
เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการทำ ซี พี อาร์ และใช้เครื่อง AED นะครับ แล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ใช่
เกี่ยวกั่บเรื่องสาธารณภัยนะครับวางแผนจัดการ
ใช อันนี้เป็นการจัดการ ใช่เป็นการจัดการอุบัติภัยหมู่นะคะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะฝึกโหดแค่ไหน และมันแค่ไหน
ใช่ เราเรียนกันสี่วัน สี่วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
สี่วันเลยนะครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
โอเค ไป
สวัสดีครับ ผมชนินทร์แห่งกมลครับผู้จัดการโครงการอบรม ด้านการกู้ภัยและช่วยเหลือนะครับ ที่ร่วมกับทางบริษัทเซียร่าและทางนาคราชนครนะครับ ที่ จัดการอบรมด้านการ rescue และก็การกู้ภัย การช่วยเหลือคนนะครับ วัตถุประสงค์ของการอบรมครั้งนี้เนี่ยต้องการเพื่อที่จะ มอบความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ในการ กู้ภัย การช่วยเหลือชีวิต และก็การช่วยเหลือผู้อื่นในสังคมนะครับ เป็นการ ยกระดับให้ เข้าสู่มาตรฐานสากล เพื่อเป็นการต้อนรับเข้าสู่ เอ อี ซี
แล้ววัตถุประสงค์ของโครงการนี้เป็นไงคุณตองที่เล่านิดนึงครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เป็นการช่วยยกระดับการ ช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย การกู้ภัย และการช่วยเหลือผู้ ได้รับ ปัญหาทางด้านสุขภาพอย่างเฉียบพลัน เช่น หัวใจวาย ตกน้ำ จมน้ำนะครับ การกู้ชีพขึ้นมานะครับ ซึ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเล็งเห็นว่า เราควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อต้อนรับ การเปิดเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ ซึ่งเราจะมีเพื่อนบ้านมีนักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศนะครับเข้ามา ซึ่งถ้า เราสามารถ ให้ความช่วยเหลือกับบุคคลเหล่านี้ได้อย่างทันท่วงทีเนี่ย การ รอดชีวิตของผู้ประสบภัยหรือว่าผู้ ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีมากมีอัตราสูงขึ้นนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคฝ่ายนะครับ ทั้งทางด้านการเงิน ทางด้านสถานที่ โดยทางด้านสถานที่เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางโครงการนาคราชนครนะครับ ในการให้ใช้สถานที่ในการอบรม การใช้พื้นที่ในการ simulation ของการ training ต่างๆนะครับ ซึ่งโครงการเป็นไปได้อย่างดีและได้รับความสนใจจาก ผู้เข้าเรียนเนี่ยเป็นจำนวนมาก มีมาจากหลากหลายสาขาวิชานะครับ แม้กระทั่ง ทหารตำรวจ พยาบาลหมอนะครับ กู้ภัย แม้กระทั่งบุคคลธรรมดาทั่วไปที่มีความสนใจและอยากมีความรู้ในด้านกู้ภัยและกู้ชีพนะครับ ซึ่งสิ่งที่ นักเรียนทุกท่านเนี่ยเข้ามาเรียนเนี่ยนะครับ จะได้รับกลับไปเนี่ยก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรระดับนานาชาตินะครับ จากสหรัฐอเมริกา ซึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลทำให้เราเนี่ย สามารถ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างถูกวิธีนะครับ ตามหลักมาตรฐานสากล อีกทั้งเนี่ยการยกระดับตรงนี้เนี่ย ยังทำให้ทีมกู้ภัยของเราเนี่ยเมื่อเวลา ประเทศเพื่อนบ้านประสบอุบัติภัยต่างๆนะครับ ยังสามารถเข้าไปช่วยเหลือเขา สามารถทำงานกับเขาได้อย่างเป็นมีประสิทธิภาพ เนื่องจากว่า เนื้อหาการสอนเนี่ยเป็นการสอนที่ เป็นหลักสากล ซึ่งสามารถใช้ด้วยกันทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกใช้มาตรฐานเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิธีวิธีปฏิบัติต่างๆในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ย ก็จะเป็นวิถีเดียวกัน ทำให้สามารถเข้าไปร่วมงานกับประเทศต่างๆได้อย่าง ทันทีทันใดนะครับ
อยากเรียนถามคุณต่อนิดนะครับว่า สำหรับโครงการฝึกอบรมครั้งนี้เนี่ยในรุ่นปีหน้าเนี่ยจะมีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกไหมครับเชฟ
อันนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ครับว่าในปีถัดไปเนี่ยก็จะมีการเปิดโครงการนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แต่นี้จำนวนคนเนี่ยจะรับเพิ่มสักเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ เรื่องของเรื่องของโครงการเนี่ยมีแน่นอนนะครับอย่างปีนี้เนี่ยจัดไปแล้วห้าร้อยท่านนะครับรับสมัครปิดรับสมัครนี่จำเป็นต้องปิดภายในสองวันนะครับเนื่องจากมีการสมัครเข้ามาเป็น สองสาม พันคนนะครับ แสดงให้เห็นว่า มีความต้องการในเรื่องของ ความรู้ทางด้านนี้เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งทางผู้สนับสนุนเนี่ย ได้เล็งเห็นแล้วว่า ความต้องการด้านความรู้เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับอีกทั้งก็ยังจะมีผู้สนับสนุนทางการเงินด้านอื่นนะครับอีกหลายๆทางนะครับ หรือถ้าท่านใดมีความสนใจที่อยากจะช่วยเหลือโครงการนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่โครงการนะครับ เราเป็นโครงการที่ เรียกว่าทำไม่แสวงหารายได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้า ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับท่านใดมีความสนใจต้องการสนับสนุนให้ทางโครงการหรือต้องการให้ทางทางทางทีมงานเนี่ยเข้าไป ให้ความรู้ความเข้าใจนะครับไปนำเสนอโครงการเนี่ยก็ติดต่อผ่านได้ที่ทางผมนะครับผมชนินทร์เหมกมลนะครับเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
My name is Hafif Osman from Singapore. I am the Chief Trainer for Sierra International Medical Training Solution.
ครับผมณภัทรสุริยเจริญครับแล้วก็เทรนเนอร์ของผมนะครับก็คือคุณอาฟิฟออตแมนจากประเทศสิงคโปร์ นะครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Sierra International นะครับ
Uh, this is the day one of our three and a half days uh, disaster program where we train the participants on C P R and A E D.
นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราได้ฝึกทำการเรียนการสอนนะครับให้กับผู้อบรมของเรานะครับในเรื่องของการทำ ซี พี อาร์ และการใช้ เอ อี ดี นะครับ
The objective of this training is to help the participants and also to upgrade their skills and knowledge on life-saving techniques.
นะครับ วัตถุประสงค์ในวันนี้นะครับก็คือเป็นการช่วยนะครับในการเรื่องของอัปเกรดเรื่องของฝีมือ skill นะครับให้กับหน่วยกู้ภัยหรือว่าผู้อบรมในวันนี้นะครับ
These skills is very useful not even for the medical profession but also for the volunteers and Asasamak to upgrade on their skills and to save others in their everyday life.
นะครับนอกนอกจากนี้นะครับ Skill นะครับหรือว่าทักษะการใช้งานในเครื่องของ AED หรือว่าการทำ CPR นะครับไม่ใช่แต่เพียงเพียงเฉพาะ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับแต่ยังจำเป็นสำหรับหน่วยอาสาหน่วยกู้ภัย หรือว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับเพื่อนำ skill และเทคนิคต่างๆ ที่เราได้ทำการเรียนการสอนไปไปใช้ไปช่วยผู้อื่นในชีวิตประจำวัน
So for the day one today, they'll be learning the correct compression, the safety aspect of uh, using A E D, and also how to help the public when they're having a unconsciousness or heart attack problem.
นะครับในวันนี้นะครับเนื้อหาที่เราเรียนนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำการปั๊มหัวใจอย่างถูกต้องและถูกวิธีนะครับแล้วก็การใช้เครื่อง AED นะครับข้อควรระวังในการใช้เครื่อง AED นะครับและเป็นการช่วยเหลือนะครับ ผู้ป่วยนะครับหรือว่าผู้ประสบภัยเมื่อเขาหมดสติหรือว่าหัวใจวาย
So that's all for today, and join us again on the day two.
นะครับในวันนี้นะครับเราก็จะจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับและพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ